สวัสดีครับ วันนี้มีของดีมานำเสนอนะครับ ต้องบอกว่าของดีจริงๆนะครับ สวยใสพร้อมใช้งานครับ ไฟหน้าใสๆกันเลย ตัวนี้จะเป็น Mitsubishi New Lancer ปี สองพันแปด นะครับ สีดำเงาวับเลยครับ เครื่อง สี่ จี สิบแปด จี แอล เอ็กซ์ นะครับ จะเป็นเกียร์ออโต้ครับ คันนี้ พวงมาลัย power ระบบเบรก abs นะครับ ดิสเบรกหน้าหลัง ซื้อใช้งานคุ้มๆเลยครับคันนี้ ภายในสวยๆครับ เบาะผ้าเดิมๆโรงงาน สวยๆหอมๆเลยครับภายใน เกียร์ออโต้พวงมาลัย power ครับ เบรก abs เบาะผ้าเดิมๆนะครับ ตัวจริงสวยสะอาดกว่าในคลิปนะครับ ห้องเครื่องสวยสะอาดแห้งๆเลยครับ คันนี้จะเพิ่งติดแก๊ส แอล พี จี แบบหัวฉีดถังโดนัทนะครับ เพิ่งติดมาใหม่ๆเลยนะครับ เพิ่งวิ่งได้ไม่กี่พันโลเอง แบบถังโดนัทนะครับ ไม่สิ้นเปลืองพื้นที่จัดเก็บครับ เพิ่งติดใช้งานได้ประมาณหลักพันกิโลนะครับ เหมาะสำหรับยุคนี้นะครับ ยุคน้ำมันแพง เน้นใช้งานคุ้มๆครับ เครื่องดีเกียร์ดีช่วงล่างแน่น แอร์หนาวนะครับ กระจกไฟฟ้าขึ้นลงครบสี่บานนะครับ กระจกมองข้าง ปรับและพับไฟฟ้าได้ปกติครับ ระบบไฟก็สมบูรณ์ครับ โดยรวมก็พร้อมครับ พร้อมใช้ สวยๆ คุ้มๆครับ ยังไงก็คุ้มครับ ซื้อใช้งานครับ ภาษีถึง สิบหก กรกฎาคมปีหน้าเลยครับ สองห้าหกแปด เลยครับ ใช้งานยาวๆกันไปครับ ยางโตโยนะครับ ใหม่ๆเลยปี สองพันยี่สิบสาม ครับ ใช้ยาวๆอีกแล้วครับ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับคันนี้ สนใจรีบจับจองกันได้เลยนะครับ รถพร้อมแล้วนะครับ คุณลูกค้าพร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมติดต่อมาได้เลยนะครับ คันนี้ ขอเสนอขายในราคา แปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ จัดส่งฟรีทั่วประเทศครับราคานี้ สนใจติดต่อมาได้เลยครับ ศูนย์ เก้า สอง แปด เจ็ด สี่ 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 เจ็ด เก้า ครับ ศูนย์ หก สอง สอง หก เก้า ห้า สอง สอง แปด สำหรับคันนี้ขอเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ